คุณผู้ชมครับตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนนะครับ มีไฟป่าเกิดขึ้น ที่ห้วยก้างป่านะครับ ที่ตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับ คุยกับชาวบ้านว่าไฟป่าเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 10 โมงแล้วนะครับแต่ตอนนี้ไฟกำลังจะลามเข้ามา ใกล้หมู่บ้านนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ด้านบนกำลังดับไฟอยู่ครับ
หนึ่งสองสาม โลช่วยดึงอะโลสองพี่ดึงมา ลูกดึงมาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม พอยัง
ด้านโน้นนะครับเจ้าหน้าที่กำลัง เร่ง ดับเพลิงอยู่นะครับ ไฟ ไหม้เข้ามาใกล้กับมูลนิธินะครับ ซึ่งเป็นบ้านคนตรงนี้ครับ
คือในช่วงวันนี้อ่ะเกิดตั้งแต่ช่วงบ่ายๆค่ะ แล้วก็มันหยุดไปสักพักนึงแล้วก็เริ่มมาช่วงประมาณตั้งแต่2-3 ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ
อันนี้เข้าใกล้ มากเลยมูลนิธิกังวลกลัวไหมฮะเนี่ย
ก็กลัวอยู่นะคะ <laughs> กลัวว่ามันจะ ทำความเสียหายให้กับบ้าน ค่ะ
ยัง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 
<laughs>